สวัสดีครับเสน่ห์โตโยต้านะครับวันนี้พามาดูรถ Toyota ATIV คันนี้เป็นรุ่นไฮบริดนะครับทั้ง สอง รุ่นเป็น จี อาร์ Sport ทั้ง สอง รุ่นนะครับด้านนี้เป็นสีดำนะครับด้านนี้เป็นสีขาวมุกมาพร้อมหลังคาดำนะครับของ Toyota แปดแปด เรามีการอัปเกรดนะครับในเรื่องของชุดล้อนะครับเดี๋ยวผมพามาดูงานว่าเขาสวยขนาดไหนนะครับคันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับไม่มีเก็บเพิ่มนะกระจังด้านหน้าเป็นเซต จี อาร์ Sport หล่อๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวชุดแต่ง จี อาร์ นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยให้มาเต็มครับกล้องมองรอบคันนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบ safety เตือนก่อนการชนหยุดรถให้นะครับ Dynamic Radar Cruise Control มีให้นะครับคันนี้ผมแต่งให้หล่อมากขึ้นด้วยตัวล้ออลอยลายพิเศษ สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมยางแบบนี้เลยนะครับซึ่งเป็นยางเดิมนั่นเองนะฮะในเรื่องของมือจับเป็นสีดำครับกุญแจจะเป็น Smart Key และปุ่ม Smart Entry ทั้งซ้ายและขวาด้วยนะครับสติ๊กเกอร์ จี อาร์ เราติดเพิ่มนะตัวเดิมๆจากโรงงานจะไม่มีนะครับแต่ว่าสเกิร์ตมีมาอยู่แล้วนะครับงานที่เราเติมให้เพิ่มคือตัวนี้นะฮะอันนี้ฟรีนะเป็นครีบฉลามหล่อๆแบบนี้นะครับตรงกระจกด้านหลังทั้งสองแผ่นนะครับสปอยเลอร์หลังแบบแนบครับเป็นงานแท้ของศูนย์นะฮะ ในเรื่องของกันชนด้านหลังเป็นลาย จี อาร์ แบบนี้นะครับเซ็นเซอร์กะระยะมีให้รอบคันนะครับอันนี้สวยหล่อมากแผ่นเพจ จี อาร์ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับมาดูงานด้านในนิดนึงนะครับประมาณนี้เลยงานด้านในเขาจะเป็นโทนสีดำนะพวงมาลัยเนี่ยมีการใส่ตัวโลโก้ จี อาร์ ให้ด้วยนะครับไม่พอเบาะหนังที่เราติดมานะครับเป็นหัวหมอนปัก จี อาร์ Sport แบบนี้มาพร้อมด้วยตัวหนังพิเศษแล้วก็หนัง Alcantara นะครับแบบเจาะรูระบายอากาศทำให้การขับขี่เนี่ย ไม่อับชื้นเวลาที่เราเดินทางนั่นเองนะครับในเรื่องของเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้จัดมาให้ครบมีโหมดให้เลือกในเรื่องของ อี วี โหมดแล้วก็อื่นๆด้วยนะครับพามาดูงานคันขาวนิดนึง พามาดูคันสีขาวนะครับคันนี้เป็น จี อาร์ แท้เหมือนกันมาพร้อมหลังคาดำขาวมุกคันนี้จ่ายค่าสีเพิ่มนะครับ เจ็ดพัน บาทขาวมุกแล้วก็หลังคาดำอีก ห้าพัน ครับกระจังหน้า จี อาร์ แบบนี้นะลายตารางสีดำเงาแผ่นเพจ จี อาร์ ครบนะครับแล้วก็คันนี้มีการเติมให้หล่อมากขึ้นด้วยตัวล้ออลอยพร้อมยางขนาด สิบแปด นิ้วนะครับแบบนี้เลยเป็นล้อลาย จี อาร์ สวยๆแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์ แผ่นเพจ จี อาร์ ตรงกระจกมองข้างมีให้นะครับตัวนี้ทำเป็นสีดำเงาให้ด้วยนะครับมือเปิดนอกทำดำเงาให้ทั้งสี่บานนะครับแบบนี้สติ๊กเกอร์ตรงนี้เป็น จี อาร์ Sport สวยมากๆนะครับอันนี้ก็ติดให้ครบจากศูนย์แปดแปดเรา ตัวนี้ครับชิ้นงานตรงนี้ก็ติดให้เหมือนเดิมนะครับ หลังคาดำเงาแบบนี้มาพร้อมกับตัวครีบฉลามนะเป็นเสาอากาศนั่นเองสปอยเลอร์หลังนะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับกันชนด้านหลังแบบนี้ครับเป็นลาย จี อาร์ จากศูนย์ โตโยต้าอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเป็นระบบไฮบริดนะครับซึ่งเป็นรถที่ดีมากมาพร้อมการรับประกันตัวรถนะครับมากถึง ห้า ปีระบบไฮบริดถึง สิบ ปีนะครับสนใจ สอง คันนี้ติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ผมมีจองออนไลน์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านรวมถึงขับรถส่งมอบทั่วประเทศไทยขอบคุณครับ